สวัสดีครับ khonmordindang32 ครับ พักกล้องส่องพระครับ พักกล้องส่องพระช่วงนี้เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ ก็ล่าสุดนี้ก็มีเรื่องแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ตึกถล่มนะเกิดขึ้น ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็การอยู่ในอาคารสูงเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ในอาคารสูงนะครับ และอาคารชุมชนเนี่ยอีกอย่างนึงก็คือเหตุเพลิงไหม้ครับ สังเกตว่าในอาคารชุมนุมชนนะครับ แล้วก็พวกอาคารสูงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอนโดนะครับ หรือออฟฟิศเช่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ operate ตึกนะครับ หรือเจ้าของตึกเนี่ยเขาจะจัดให้มีการ ซ้อมการอพยพนะครับ ในการหนีไฟ นะครับ ในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยอันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะฮะเพราะว่าการที่เราจะเคลื่อนย้ายคนเนี่ย โอ้บางทีเป็นอาคารสูง 30 ชั้นเนี่ย พนักงานอยู่เป็นหลายพันคนนะครับ ในตึกเนี่ยการที่จะเคลื่อนย้ายออกต้องมีการซักซ้อมครับ ต้องมีความเข้าใจ นะฮะพอเราพูดถึง เกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในอาคารสูงหรืออาคารชุมนุมชนเนี่ยนะครับ ผมเน้นที่อาคารสูงแล้วกัน แล้วก็พวกอาคารขนาดใหญ่พิเศษนะครับ เราก็จะนึกถึง 2 ระบบนี้นะครับที่อาจจะเคยได้ยินนะฮะก็คือเป็นระบบ fire protection นะครับ แล้วก็ระบบ fire alarm นะครับ fire protection เนี่ยก็คือระบบดับเพลิงอัตโนมัตินะครับ ส่วน fire alarm เนี่ยมันจะเป็นระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว 2 ระบบนี้แยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับ คนละอย่างกันเลย นะ fire alarm system เนี่ยมันจะเป็นอยู่ในส่วนของระบบไฟฟ้าสื่อสารนะครับ ส่วนระบบของ fire protection เนี่ย นะเป็นส่วนของงาน mechanic นะครับ แต่จะทำงานในกรณีเพลิงไหม้เหมือนกัน นะเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัว fire alarm system ก่อนนะครับ ก็คือระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ก่อน นะก็คือตามพรบควบคุมอาคารเนี่ยนะครับ เป็นอาคารชุมนุมชน นะครับ อาคารชุดนะครับ อาคารชุดหมายถึงว่าเป็นอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ตึกแถวเนี่ยที่ต่อกันนะครับ หลาย ๆ ตึกหลาย ๆ ห้องหลาย ๆ ยูนิตเนี่ยจะต้องมีระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ อันนี้กำหนดไว้นะครับ โดยเฉพาะอาคารสูง อาคารขนาดใหญ่พิเศษ แล้วก็อาคารชุมชนนะฮะก็คือจะต้องมีระบบนี้ ทีนี้ถ้าพูดถึงระบบนี้ในอาคารสูงนะครับ เราก็จะต้องนึกถึงคำว่า general alarm นะครับ general alarm คืออะไรนะครับ แล้วการทำงานของระบบ แจ้งเหตุเพลิงไหม้หรือ fire alarm นี่เป็นยังไง ระบบ fire alarm เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ feedback control นะครับ ก็คือ การทำงานของมันนี่จะต้องมีตัวจับก่อนนะครับ เป็นจับสัญญาณ input เข้ามาก่อน ว่าให้ทราบว่า มีเหตุเพลิงไหม้นะครับ ตัวจับสัญญาณก็จะมี 2 ตัวที่เราคุ้นหูนะครับ อาจจะเคยได้ยินนะ ก็เป็น smoke detector นะครับ หรือเป็น heat detector ซึ่ง smoke detector แล้วก็ heat detector เนี่ยนะฮะ ก็จะถูกติดตั้งไว้นะครับในตัวอาคารในพื้นที่ต่างๆนะครับ เป็นโซนเป็นโซน1โซนนะครับก็จะเป็น1 loop นะครับ ทีนี้ถ้ามัน loop มันเกิน8 loop เนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็น IP address นะครับเป็น IP address ไม่ใช้ loop แล้วเพราะ loop จะเยอะเกินนะสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวก smoke แล้วก็ heat ทุกตัวเนี่ยที่เป็น loop หรือเป็น IP address เนี่ยมันก็จะลิงก์กลับไปที่ตู้ Fire Alarm Control นะครับแล้วก็ Fire Alarm Annunciator นะฮะตู้นี่จะมี 2 ตู้นะครับในห้อง control เนี่ยก็คือไอ้ตัวตู้ Graphic Annunciator นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นจุดที่บอกว่ามันเกิดเพลิงไหม้ที่ไหนนะครับ มันเกิดเพลิงไหม้ที่ชั้นไหนโซนไหนนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Fire Alarm Control Panel เนี่ยจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับสองส่วน โดยปกติแล้วหลังจากตึกเปิดใช้งานนะครับ OP ตึกไปแล้วเปิดใช้งานไปแล้วเนี่ยระบบ fire alarm เนี่ยนะครับใน graphic annunciator เนี่ยมันอาจจะโชว์เป็นโซนก็ได้นะครับเป็นโซนแต่ละโซนเนี่ยมันจะไม่มีขึ้น trouble หรือไม่มี fault นะครับแต่ถ้าเกิดไฟแดงขึ้นเนี่ยแสดงว่าเกิด fault ที่โซนนั้น คำว่าเกิด fault ที่โซนนั้นหมายความว่านะครับหมายความว่าตัว smoke detector หรือ heat detector ในโซนนั้นเนี่ย มันจับควันได้ แล้วก็มันจับความร้อนได้นะครับ มันก็จะแจ้งกลับมาว่าเกิด fault ที่นั่น ซึ่งเมื่อมันเกิด fault ขึ้นมาเนี่ย อันนี้ fire alarm control panel เริ่มทำงานแล้วครับ ระบบ fire alarm เริ่มทำงานแล้ว นะฮะก็คือแต่ละที่นะครับมันจะมี ขั้นตอนนะครับในการแจ้งเตือนเนี่ย คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันคือตอนแรกเนี่ย นะครับพอมันขึ้น fault ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็น smoke หรือ heat ที่โซนไหนเนี่ยมันจะหน่วงก่อนหน่วงเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับสามารถ ตรวจสอบก่อนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ห้อง control เนี่ยก็ต้องประสานงานละ เขาจะเห็น fault ขึ้นมาแล้วครับที่ตู้ annunciator นะเขาก็จะประสานงานที่หน้างานละนะครับพวก maintenance ตึกหรือ M เนี่ยเขาก็จะประสานงานก็จะวอแจ้งกันละ เอ้ยมี fault ขึ้นที่โซนนี้นะครับสมมติว่าชั้น 3 โซน 2 มี fault ขึ้น นะคนที่อยู่ตรงหน้างานก็ต้องรีบวิ่งไปดูตรงนี้แหละครับ เพื่อตรวจสอบว่า fault นั้นนะครับที่ smoke หรือ heat จับได้เนี่ย มันเป็นไฟไหม้จริงหรือเปล่านะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้จริงไหมนะครับ มีควันจริงไหมหรือว่ามันเป็น fault ที่เกิดจากฝุ่นละออง นะมันมีเหมือนกันนะครับ ถ้ามันสกปรกเยอะมันขึ้น fault ก็มีนะครับ ในกรณีที่เกิด fault เนื่องจากไปดูแล้วนะครับ เมื่อตัวทาง maintenance ตึกเนี่ยหรือทาง M เขาวิ่งไปดูแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ไฟไหม้เนี่ยมันเป็น fault จากฝุ่นละอองหรือสิ่งสกปรกเนี่ยเขาก็แจ้งกลับมานะทางตัว staff นะครับหรือ maintenance ที่อยู่ห้องควบคุมเนี่ยเขาก็จะกด reset ระบบ fire alarm ไปนะครับแล้วก็ทำการแก้ trouble นะครับในหัว smoke หรือ heat detector นั้นนะครับเพื่อให้กลับมาสู่ระบบปกตินะ แต่ถ้าทาง maintenance นะครับ หรือทาง M เนี่ยเขาวิ่งไปดูแล้วไม่ใช่แล้วครับ เป็นเหตุเพลิงไหม้แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย เขาก็จะแจ้งกลับมาที่ห้อง control นะครับ ว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้จริงนะครับ ตรงนี้เวลาก็จะนับไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันหน่วงไว้ 30 วิถูกไหม30 วินาทีนี่หน่วงไว้ หรือบางที่อาจจะ 1 นาทีนะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ตรงนี้ที่ตั้งไว้ แต่ควรจะเร็วที่สุดนะครับ พอหมดเวลาหน่วงตรงนั้นปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้น 1 นาทีนะครับ ตอนนี้จะเข้า step ละเข้าระบบแล้ว ก็คือจะมีสัญญาณเตือนภัยนะครับ ในชั้นนั้นก่อน สมมุติว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชั้น3เนี่ยนะครับ เกิดที่ชั้น3เนี่ยก็จะแจ้งที่ชั้น3ก่อนนะครับ แจ้งที่ชั้น3ก็อาจจะเป็นเสียงกริ่งนะครับ หรือเสียงสัญญาณ นะฮะแล้วอาจจะเป็นเสียงประกาศให้อพยพออกจากชั้นนั้นนะครับ หรือออกจากตัวอาคาร นะพอพ้น1นาทีมันก็จะแจ้งเข้า step เป็นแซนด์วิชครับ ก็คือมันจะแจ้งที่ชั้น 2 กับชั้น4นะฮะพอพ้นจาก step นะครับ ที่บอกว่าเป็นการแจ้งเตือนแบบแซนด์วิชเนี่ย พ้น3นาทีปั๊บ มันจะแจ้งเตือนทั้งตึกครับ ตรงนี้แหละครับเรียกว่า general alarm นะครับ ก็คือการแจ้งเหตุเพลิงไหม้ นะครับ ทั้งหมด นะฮะ general alarm ก็คือแจ้งทั้งตึกละสมมติว่าอาคารนั้นมันมีอยู่12 ชั้น 13 ชั้นเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปทั้งตึกละให้คนอพยพออกจากตึกนะฮะ ทีนี้ถ้าเป็น อาคาร 30-40 ชั้นเนี่ยนะครับ การแจ้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทีละชั้นนะครับ อย่าง step แรกเนี่ยนะครับ อาจจะแจ้งสมมติว่ามันเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชั้น 10 เนี่ย นะครับเขาก็อาจจะแจ้งเตือน 3 ชั้นนะครับ ก็คือชั้นตั้งแต่ชั้น 9 10 11 ก่อนชุดแรก นะ1นาทีแรกนี่แจ้ง 3 ชั้นนี้ก่อนนะครับ พอเข้า step แซนด์วิชเนี่ยผ่านไป 1 นาทีเขาก็จะไปแจ้ง 3 ชั้นข้างบนกับ 3 ชั้นข้างล่างนี้ นะฮะ แล้วพอพ้นไปก็ค่อยเป็น general alarm นะครับ ก็แจ้งทั้งตึกนะครับ ทีนี้ระบบ general alarm เนี่ยของอาคารสูงนะครับ หรือขนาดใหญ่พิเศษ ผมเน้นอาคารสูงแล้วกันนะอาคารสูงเนี่ย มันจะไปลิงก์กับระบบอะไรบ้างนะครับ เมื่อ general alarm ของ fire alarm เนี่ย มันแจ้งละแจ้งเป็น general alarm แล้วมันจะไปลิงก์กับระบบอะไรบ้างนะครับ interlock กับระบบอะไรบ้าง พัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็พวก air handling unit พวก AHU เนี่ยนะครับ outdoor air unit หรือ P-Cool หรือ Fresh Air Fan ต่างๆ จะหยุดการทำงานนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อลดการหมุนเวียนออกซิเจนนะครับ และการเติมออกซิเจนจากภายนอกอาคารเข้าสู่ในอาคารนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วถ้ายิ่งมีออกซิเจนเนี่ยไฟยิ่งไหม้ดีนะครับ เพราะมันจะหยุดตรงนี้ก่อนนะครับหนึ่ง สองนะครับ พวกระบบที่เป็น access control ต่างๆ ประตูที่เป็น access control เนี่ยนะ ก็คือที่เราใช้คีย์การ์ดแตะติ๊กติ๊กเข้าไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะปลดล็อก access control ก่อนนะครับ ตัวที่เป็นประตูสวิงก็จะปลดล็อกแล้วก็เปิดค้าง แล้วก็เปิดให้เปิดได้นะ ส่วนตัวที่เป็นautomatic เนี่ยนะครับ อย่างบานสไลด์เนี่ย พอปลดปุ๊บมันก็จะลูดเปิดจนสุดนะครับ เพื่อให้คนหนีได้สะดวกที่สุด 2 แล้วนะครับ 3 เมื่อกี้ตัดนะ แต่ทีนี้มันจะแจ้งเตือนให้ทำงาน มีอะไรทำงานบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ pressurized staircase นะครับ ก็คือปล่องบันไดนะครับ ปล่องบันไดที่ ไม่ติดภายนอกอาคารเนี่ย นะฮะไม่มีด้านใดด้านหนึ่งติดภายนอกอาคาร ไม่มีช่องเปิดสู่ภายนอกเนี่ย จะต้องมีพัดลมอัดอากาศบันไดหนีไฟนะครับ ก็คือ pressurized staircase เนี่ย นะตัวนี้จะทำงานนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ปล่องบันไดเนี่ยมี pressure เป็นบวก เพื่อดันควันออกให้คนสามารถหนีในปล่องบันไดได้ C นะครับ พัดลมอัดอากาศสำหรับ fireman lift lobby นะครับ คือโถง fireman lift lobby เนี่ยนะก็จะมีพัดลมอัดอากาศอีกนะครับ เพื่อไม่ให้มีควันเข้ามาให้ pressure เป็นบวกและอัดควันออกไป เพื่อให้พนักงานดับเพลิงเข้ามาปฏิบัติงานได้ ซึ่งมันจะพันกับลิฟต์ด้วยนะครับ 5นะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ smoke ventilation นะครับ smoke ventilation เนี่ย ทำงานนะครับเพื่อดูดควันนะครับ smoke ventilation จะติดตรงไหนครับ มันจะติดตรงบริเวณที่เป็น atrium นะครับ atrium คือ มันมีช่องเปิดผ่านระหว่างชั้นเนี่ยตั้งแต่ 2 ชั้นขึ้นไปนะครับ ตรงนั้นจะเรียก atrium ต้องมีการติดนะครับ ติด smoke ventilation นะครับ อยู่เหนือฝ้าเพดานหรืออยู่เหนือ atrium นั้นนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมควัน นะฮะ6นะครับ ลานจอดรถเนี่ยถ้ามีพื้นที่กว้างนะครับ ถึงจะเปิดสู่เขาเรียกว่าเปิดออกนอกอาคารไม่ได้มีผนังทึบกั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัว jet fan อยู่ มันจะสั่งให้ jet fan ตัวนี้ทำงาน ตัว jet fan ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่กระจายนะครับ กระจายออกซิเจนให้สม่ำเสมอ ทั่วพื้นที่ไม่ให้มีจุดอับอากาศในลานจอดรถ เพราะลานจอดรถที่เปิดสู่ภายนอกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องหนีออกไปตรงนั้นนะครับ จะปลอดภัยจากควันนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญก็คือลิฟต์ครับ ลิฟต์เนี่ยเมื่อ General Alarm แจ้งปุ๊บเนี่ยไม่ว่ามันกำลังจะวิ่งขึ้น หรือ มีคนอยู่ข้างในไหมอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเปลี่ยนการทำงานทันทีนะครับ เมื่อ General Alarm เนี่ยส่งสัญญาณไปที่ไอตัว Microprocessor ของลิฟต์หรือ Control ลิฟต์เนี่ยนะตัวลิฟต์ทั้งหมดจะวิ่งลงที่ชั้นหนึ่งนะครับ ลงที่ชั้น ground แล้วก็เปิดประตูค้าง เอาไว้นะครับ ถ้ามีคนอยู่ในลิฟต์ก็จะเปิดประตูคนอยู่ในลิฟต์ก็จะวิ่งออกมานะแล้วก็จะเปิดประตูค้างอย่างนั้นนะครับ อยู่อย่างนั้น และเราจะกดใช้งานลิฟต์ไม่ได้นะครับ แต่บางที่เนี่ยก็จะใช้ passenger lift นะครับ เป็น fireman lift ด้วย ในกรณีที่ใช้ passenger lift เป็น fireman lift เนี่ย อย่างที่บอกเมื่อ general alarm แจ้งเนี่ยนะครับลิฟต์จะลงที่ชั้นหนึ่งแล้วก็เปิดประตูค้างไว้เนี่ย นะตรงข้างหน้าจะมี break glass อยู่นะครับ เป็นเหมือน กล่องแดงๆ เล็กๆนะฮะติดอยู่ที่ผนังแล้วมีกระจกครอบอยู่ มี break glass ครอบอยู่เนี่ย นะตรงนั้นเมื่อพนักงานดับเพลิงเขามาถึงเขาก็จะทุบ break glass ตรงนั้นนะครับ ทุบปึ๊กแล้วก็กดสวิตช์ นะครับ ให้เข้าสู่ fire mode นะครับ fire mode หมายความว่า จะสามารถควบคุมได้เฉพาะจากภายในตัวลิฟต์อย่างเดียวนะครับ ด้วยผู้เชี่ยวชาญก็คือพนักงานดับเพลิงนั่นแหละเขาก็ใช้ลิฟต์เนี่ยครับ เพื่อ ใช้ทำงานในการดับเพลิงของเขาด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ว่าห้ามใช้ลิฟต์นะครับ เวลามีไฟไหม้นี่ห้ามใช้ลิฟต์นะครับ เพราะว่าท่านจะกดลิฟต์ไม่ได้ครับ เพราะลิฟต์เนี่ยมันจะโดนบังคับให้วิ่งลงที่ชั้นหนึ่ง นะฮะแล้วก็เปิดประตูค้างไว้นะครับ ไม่ต้องไปรอลิฟต์ครับ วิ่งออกทางหนีไฟอย่างเดียวหรือออกลานจอดรถนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยระบบเมื่อกี้เป็นของ fire alarm ล้วนๆนะครับ fire alarm ล้วนๆแจ้งเหตุเพลิงไหม้ล้วนๆมันจะไม่เกี่ยวกับ fire protection เลยนะครับ ทีนี้ fire protection มันจะทำงานยังไงนะครับ เอาโดยทั่วไปก่อนนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย มันจะ มีหัวใจของมันก็คือ jockey pump กับ fire pump นะครับ jockey pump กับ fire pump นะฮะทีนี้ ไอ้สองตัวนี้จะทำงานเมื่อไหร่ มันต้องให้หัวสปริงเกอร์แตกก่อน คือหัวสปริงเกอร์เนี่ยมันจะมีประหลอดอยู่นะครับ ตรงหัวเนี่ยมันจะมีเป็นหลอดแก้วแล้วมีประหลอดอยู่ ตรงนั้นนะครับ ประหลอดมันจะแตกนะครับ โดยทั่วไปแล้วจะแตกที่ 75 องศาเซลเซียสนะครับ 75 องศาเซลเซียสจะแตกนะครับ เมื่อแตกปุ๊บมีน้ำสปริงเกอร์เนี่ย โปรยออกมาแล้ว ในบริเวณที่เพลิงไหม้นะครับและแรงดันในท่อจะตกครับ ทีนี้เมื่อแรงดันในท่อตกสมมุตินะครับ เราตั้งแรงดันนะครับของการทำงานไว้ที่ 200 psi นะเดี๋ยวการตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะบอกด้วยแต่เอาตรงนี้ก่อน สมมติว่าเราตั้งที่ 200 psi เนี่ยเมื่อ pressure ในระบบของเรามันตกมาที่ 190 psi นี่ jockey pump จะทำงานก่อน ไอ้ตัวเล็กจะทำงานก่อน jockey pump เนี่ยก็จะทำงานก่อนปื๊ดขึ้นมา ถ้ามันเอาไม่อยู่นะครับ แรงดันยังตกอยู่หมายถึงว่าหัวสปริงเกอร์มันตกเยอะแล้วมันแตกแล้วก็กระจายน้ำเยอะแล้วเนี่ยนะฮะมันตกลงมาถึงที่ประมาณ 180 psi เนี่ย อันนี้ fire pump จะทำงานนะครับ fire pump จะทำงานละ ตัวใหญ่ทำงานละ อันนี้ fire pump ทำงานนี่คือเต็มระบบแล้วนะครับ ทีนี้ มันจะทำงาน นานเท่าไหร่ นะครับ ตามระบุไว้นะครับ ตามกฎหมายคือ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงเนี่ยหมายความว่าการที่มันจะทำงานได้ 2 ชั่วโมงเนี่ย fire pump ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีเซล fire pump นะครับดีเซล fire pump เนี่ย ไอตัวน้ำมันที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันก็ต้องพอที่จะให้ fire pump ทำงานได้ 2 ชั่วโมง ข้อ 1 ข้อ 2 น้ำเนี่ยน้ำไอตัว storage tank ของเราเนี่ย น้ำเนี่ยมันก็ต้องพอให้ fire pump เนี่ยมันทำงานได้ 2 ชั่วโมงนะครับโดยคำนวณจาก flow rate ของมัน นะฮะจะเป็นอย่างนี้จะเห็นได้ว่า fire alarm มันไม่ได้ไปแจ้งให้ fire pump ทำงานนะครับ fire pump จะทำงานในกรณีเดียวนะครับ ก็คือหัวสปริงเกอร์แตก หรือมีการใช้ fire hose cabinet ฉีดน้ำเนี่ยแล้วทำให้แรงดันตกนะครับ แล้วมันก็จะทำงานขึ้นมา ทีนี้นิดนึงเป็นเกร็ดนะครับ แล้วไฟปั๊มเนี่ยหรือระบบดับเพลิงเราจะตั้งการทำงานมันเนี่ยเป็น pressure ที่เท่าไหร่นะครับ มันมีวิธีก็คือว่าเราจะตั้งเนี่ยเราต้องไปดูที่ปลายทางครับ ก็คือ fire hose cabinet ตัวสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นตัวที่ บนดาดฟ้าสูงสุดหรือไกลที่สุดนะครับ ตรงนั้นเนี่ยไอตัว outlet pressure ของตัว fire hose cabinet ของเราเนี่ย มันต้องได้ 60 psi นะครับ สมมติว่าตรง ปลายทางของเราได้ 60 psi เนี่ยไอตรงที่ไฟปั๊มเราอาจจะอยู่ที่ 190 หรือ 200 หรือ 250 ก็แล้วแต่นะฮะก็จะตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ เพื่อรักษาแรงดันสำหรับ fire hose cabinet หรือไอสายดับเพลิงเนี่ย ให้อยู่ที่ 60 psi เป็น outlet pressure ของมันนะครับ อันนี้คือวิธีการตั้ง ย้อนไปข้างต้นที่ผมพูดถึงระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในกรณีมีไฟไหม้จริงนะครับ เพลิงไหม้จริงเนี่ยนะจาก smoke จับสัญญาณได้นะครับ จนถึงตัว General Alarm เนี่ยประมาณ 3 นาทีนะเห็นไหมเร็วมากนะครับ เร็วมาก ทีนี้การอพยพคนออกเนี่ย โดยทั่วไปแล้วไม่เกิน 5 นาทีครับ ต้องจบนะครับ หมายถึงว่าการเริ่มอพยพคนก็ตั้งแต่นาทีที่ 2 ที่ไฟไหม้นะครับ ตั้งแต่แจ้งเตือนที่ ชั้นที่เกิดเหตุก่อนนะครับ จนถึงทุกคนออกมาจากตัวตึกเนี่ย นะครับ ไม่เกิน 5 นาที 5 ถึง 7 นาทีนะครับ อันนี้ เป็นสถิตินะครับ จากที่มีการฝึกซ้อมกันมานะครับ การฝึกซ้อมกันมา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการซ้อมอพยพเนี่ยสำหรับกรณีเพลิงไหม้นี่สำคัญนะครับสำคัญนะครับ ในอาคารสูงเนี่ย นะถ้าไม่มีการซ้อมนี่โอ้โหวุ่นวายเลยครับคราวนี้นะ ไม่มีความเข้าใจเนี่ยวุ่นวายเลยบางคนก็จะไปรอลิฟต์ไม่รู้จริงบางคนก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่ทราบจริง ๆ ก็มีจะไปรอลิฟต์บางคนก็จะแห่ลงไปอยู่บันไดเดียวอย่างเงี้ยการซ้อมเนี่ยคือการกระจายคนนะครับสมมติว่าผมมั่นใจว่าอาคารสูงเนี่ยนะครับ น่าจะมีทางหนีไฟได้หลาย ไม่ใช่ทางเดียวครับไม่ใช่ปล่องบันไดเดียวแน่นอน อาจจะมี3ทางนะครับ เพราะฉะนั้นการซักซ้อมเนี่ยเพื่อที่ว่าอะไรครับ สมมติว่าท่านอยู่ชั้น20เนี่ย นะครับอยู่โซนไหนละ1 2 3โซน2วิ่งออกทางนี้โซน3ไปทางนี้โซน4ไปทางนี้ จะได้ไม่ไปอัดกันอยู่ที่ที่เดียว มันจะเป็นคอขวดนะครับมันอันตราย นี่แหละครับคือความสำคัญมันต้องซ้อมนะครับ ซึ่งบางที่เนี่ยเขาก็จะมีการซ้อมอพยพนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ บางตึกนี่ก็3ครั้งต่อปี2ครั้งต่อปีก็มีนะครับ แล้วทำไมมันต้องฝึก2ครั้ง3ครั้ง ที่มันต้องฝึกซ้อมบ่อยเพราะว่าบางตึกมันเป็นลักษณะของ อาคารสำนักงานเช่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการเข้าออกเข้าออกตลอด ซึ่งเราไม่รู้ว่า มันจะมีคนย้ายออกแล้วมีคนใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ นะครับ เราอาจจะไม่ทราบคือมันจะไปกำหนดชัดเจนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะแบ่งเป็นไตรมาสซ้อมทุกไตรมาสหรือ ทุก4เดือนนะครับ ปีละ3ครั้งนะครับ เพื่อ ให้มั่นใจว่านะครับ เราได้เทรนนิ่งนะครับ และได้ฝึกซ้อมอพยพกับพนักงานที่อยู่ข้างในตึกทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้อันนั้นเรื่องการ training การฝึกซ้อมนะครับสำหรับเขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติงานในตึกพนักงานนะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญนะครับ M เนี่ยผู้ operate ตึกนะครับ maintenance หรือ M เนี่ยอันนี้นะครับผู้ operate ตึกเนี่ยจะต้องคอยตรวจสอบระบบพวกนี้นะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่าต้องมี exercise test นะครับของระบบที่เกี่ยวกับ fire mode เนี่ยจริงๆควรจะทำนะครับ อาจจะเดือนละ2ครั้งหรือทุกเดือนนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับแล้วก็ระบบ fire protection ของเราเนี่ยมันพร้อมรับสถานการณ์ตรงนี้สำคัญนะครับต้องเช็คนะฮะ คือเข้าใจนะครับว่าตัว maintenance ตึกเนี่ยหรือผู้ operate ตึกเนี่ย บางทีมันก็มีงานเยอะนะครับมันไม่ได้มีงานแค่จะมาซ้อมไอ้เรื่องพวกนี้นะฮะ ไฟดับน้ำไม่ไหลแอร์ไม่เย็นก็เรียก maintenance ละ ถูกไหม ไหนเขาจะต้องไปจด log sheet ที่ chiller ไปดู generator ไปโอ้ในอาคารสูงนี้เยอะครับ จะเยอะยังไงนะครับยังไงก็ต้องแบ่งเวลาที่จะต้องมีการ exercise test อุปกรณ์พวกนี้ที่เกี่ยวกับ fire mode นะจริงๆในพรบกำหนดไว้ด้วยนะครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานในตึกและก็ตัวท่านเองด้วยนะครับท่านก็ทำงานในตึกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญครับ อันนี้ห้ามละเลยเด็ดขาดนะฮะอ้าวทีนี้เกิดเป็นห้างสรรพสินค้าล่ะ อย่างเรานี่เราจะไปซ้อมตรงไหนเราไม่ได้ซ้อมนะครับเพราะว่าเราจะไปห้างเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกไหม มันมีวิธีคิดอยู่ครับแล้วก็มี เอาเป็นว่าผมจะเสนอวิธีส่วนตัวผมแล้วกันนะครับว่าเวลาเราเข้าไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย อาจจะเป็นที่ที่เราไม่เคยไปเลยก็ได้นะครับเราจะทำยังไง นะคือถ้าเป็นห้างใหม่ๆนะครับห้างใหม่ๆที่ก่อสร้างหลังปี 2538 เนี่ย ระบบพวกนี้ต้องเป๊ะอยู่แล้วนะครับต้องเป๊ะอยู่แล้ว สิ่งที่เราจะสังเกตนะครับสิ่งที่เราจะสังเกตเนี่ยก็คืออย่างผมเข้าไปผมจะสังเกตก่อนนะครับถ้าตัวเนี้ยผมดูละ เป็นอาคารสูงผมดูหัวสปริงเกอร์ก่อนเลยมีหรือเปล่านะครับมีตู้ fire hose ไหมมีหัวสปริงเกอร์ไหมแล้วก็แต่อันนี้นี่ดูเฉยๆนะเพราะบางที่เนี่ย เอาตรงๆนะครับผมเคยเห็นนะ ติด dummy ก็มีนะครับมีแต่หัวไม่มีท่อน้ำมาจ่ายก็มี อันนั้นดูเฉยๆ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือดู exit sign ครับ exit sign ก็คือป้ายชี้ทางหนีไฟนะครับให้วิ่งไปทางไหนมันจะมีป้าย exit sign เนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีลูกศรชี้แล้วก็เป็นรูปคนวิ่งนั่นแหละมันจะเป็นตัวบอกว่าให้คุณวิ่งไปทางไหน นะครับ ข้อ2ก็คือดูป้าย car park ครับบางทีเราเข้าไปเราอาจจะไปตรงโซนที่ไม่เจอ exit sign ก็ได้นะครับ พยายามหาป้าย car park ไปทางไหนนะครับ car park ไปทางไหนออกไปที่ลานจอดรถก่อนนะครับตัวส่วนลานจอดรถเนี่ยมันจะไม่ปิดทึบนะครับมันจะเปิดโล่งสู่ภายนอกอยู่แล้วหา2อย่างครับก็คือ exit sign นะครับป้ายทางหนีไฟไปทางไหนนะครับแล้วก็ car park ไปทางไหนหา2ตัวนี้แล้วก็วิ่งตามป้ายนั้นแหละครับ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องมีนะต้องมีถึงไม่ใช่อาคารสูงหรือใหญ่พิเศษก็ต้องมีนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอาคารชุมนุมชนนะครับ อย่างน้อยนะครับ ระบบดับเพลิงเนี่ยจะต้องมีเป็น fire hose cabinet หรือท่อแห้งนะครับ แล้วก็มี FDC ก็คือ Fire Department Connection เนี่ย สำหรับรถดับเพลิงเนี่ยมาอัดน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้สายดับเพลิงในอาคารใช้ได้ อันนี้หนึ่งแล้วนะสองระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดูเฉพาะว่าเป็นอาคารสูงหรือใหญ่พิเศษนะครับ ชุมนุมชนนี่มีละนะครับ ต้องมีนะครับสามก็คือป้าย exit sign นะครับ ก็คือป้ายบอกทางหนีไฟต้องมีนะครับ อันนี้ต้องมี เพราะฉะนั้นอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ อันนี้คือความปลอดภัยของ ผู้ที่เข้าไปใช้บริการในห้างของพวกท่านทั้งหลายนะครับ อันนี้อย่าละเลยนะครับ อย่าละเลย เพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเหตุชุลมุนเนี่ยอย่าง เราคงเห็นนะครับซานติก้าอย่างเงี้ยนะฮะ ทั้งที่มันเป็นผับ เราบอกว่าเป็นผับใหญ่แต่ถ้าดูจริงๆก็มันก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดว่าเป็นอาคารขนาดใหญ่พิเศษ หรือเป็นอาคารสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผลเสียหายกับผู้เสียชีวิตเรียกว่าโศกนาฏกรรมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรละเลยครับ บางท่านก็อาจจะมีคำถาม เอ้า แล้วถ้าเกิดไฟไหม้จริงๆเนี่ย อย่างที่บอกว่าพัดลมระบายควันอัดอากาศบันไดหนีไฟเนี่ย หรือแม้กระทั่ง อะไรเดียไอ้ลิฟต์เนี่ย ถ้าไฟไหม้สายเนี่ย มันจะทำงานได้ยังไง อันนี้มันมีข้อกำหนดนะครับ ตัวที่เกี่ยวกับระบบ fire mode ทั้งหมดเนี่ย สายไฟที่ใช้ต้องเป็นสาย FRC นะครับ เป็น fire resistance นะครับ มี fire rate 2 ชั่วโมงนะครับ มี fire rate 2 ชั่วโมง สังเกตง่ายๆ มันจะเป็นสายสีส้มนะครับ อันนี้เป็นในพรบควบคุมอาคารเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อบังคับต้องใช้ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นสาย FRC จะไปใช้สายอะไร VCT เป็น TSW อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้องเป็นสาย FRC นะครับ สายตรงนี้หมายถึงตรงไหนนะครับ ตั้งแต่ตัว DB นะครับ DB จนไปถึงอุปกรณ์นะครับ ตู้ control ของอุปกรณ์เนี่ยต้องเป็น FRC นะครับ แล้วก็ตู้เนี่ยนะครับ ตู้ที่ใช้ control อุปกรณ์ต่างๆ machine ต่างๆ ที่อยู่ใน fire mode เนี่ย มันจะต้องอยู่ใน fire compartment นะครับ ก็คือต้องมีผนังกันไฟ รอบนะครับ โดยรอบนะครับ แล้วมี fire rate อยู่ 2 ชั่วโมงนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าสายที่มาเนี่ยสาย power ที่มาจ่ายเนี่ยมันเป็น FRC ก็จริงนะครับ แต่ว่าในตู้ control เนี่ยสายมันก็เป็น มันไม่ใช่สายกันไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเวลาติดตั้งตู้ตัวนี้ก็จะมีข้อกำหนดเหมือนกันนะครับ ว่าต้องติดตั้งไว้ใน fire compartment นะครับ ต้องมีผนังกันไฟล้อมรอบ มี fire rate 2 ชั่วโมง อันนี้สำคัญครับ มีแจ้งเหตุเพลิงไหม้มาปุ๊บเนี่ยต้องมีสตินะครับ แล้วก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับ ดูป้ายอย่างเดียว หาป้ายให้เจอนะครับ car park หรือทางหนีไฟแล้วก็ออกมาจากตึกให้เร็วที่สุด นะประมาณนี้ วันนี้ก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมนิดนึงนะครับพอดีไปมองเรื่องตึกถล่มแล้วก็ มันอันนั้นมันแผ่นดินไหวนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็เป็นเรื่อง เพลิงไหม้นะครับก็เลยเอามาคุยกันวันนี้สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบก็จะได้พอเป็น guideline เพื่อที่ไปต่อยอดต่อนะไปศึกษาต่อหรือว่าจะเป็นแนวทางป้องกันตัวนะครับเวลาเราเข้าไปห้างเนี่ยหรือที่ชุมชนเนี่ยนะครับแล้วเกิดเหตุจะทำยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ สวัสดีครับ